โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กันในเกม Tower of Fantasy กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการฟาร์มน้ำผึ้งนะครับก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเทคนิคพิเศษอะไรนะทุกคนใครที่รู้เรื่องการฟาร์มน้ำผึ้งอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยเนาะคือที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าทำมาให้มือใหม่ดูนะครับเพราะว่าผมเห็นแทบจะทุกวันเลยนะครับจะมีคนพิมพ์ถามเนาะว่าฟาร์มน้ำผึ้งเนี่ยเขาฟาร์มไปทำไมฟาร์มไปเพื่ออะไรนะครับฟาร์มแล้วมันได้อะไรนะเออผมก็เลยคิดว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วแต่มันก็ใช่ว่าทุกคนจะรู้เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งรู้จักเกมนี้แล้วก็เพิ่งเข้ามาเล่นเขาก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันเอาไปไว้ใช้ทำอะไรนะครับหรือว่าการฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเขาฟาร์มอะไรกันเขาทำยังไงเนาะซึ่งความรู้พวกนี้ถึงจะเป็นพื้นฐานแต่แบบก็ใช่ว่าทุกคนจะรู้นะเพราะฉะนั้นใครรู้อยู่แล้วข้ามไปได้นะครับคลิปนี้ก็ให้เป็นคลิปความรู้สำหรับมือใหม่ละกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนสามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง สิบ เดือนถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคสำหรับเรื่องการฟาร์มน้ำผึ้งนะครับก็คือน้ำผึ้งนะครับอันนี้เนี่ยเวลาที่เราได้มานะเขาจะเอามาทำอาหารเพิ่มเลือดกันนะครับนั่นก็คือเมนูนี้นะครับผมซุปบัวหิมะเนี่ยมันเป็นอาหารเพิ่มเลือดที่เพิ่มได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับโดยใช้ส่วนผสมคือบัวหิมะหนึ่งชิ้นแล้วก็น้ำผึ้งสองอันนะครับอ่าเป็นเมนูเพิ่มเลือดที่ดีที่สุดในตอนนี้และก็ทำง่ายที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับอ่านี่แหละคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เขาจะไปฟาร์มน้ำผึ้งกันเพื่อเอามาทำอาหารเมนูนี้นี่แหละนะครับผมแล้วทีนี้ถามว่าการฟาร์มน้ำผึ้งหรือ AFK น้ำผึ้งเนี่ยมันทำยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องมีเนาะนั่นก็คือตัวละครเซโร่นะครับนี่ตัวนี้เลยซึ่งอาวุธนี้เนี่ยเวลาที่เรากระโดดแล้วก็กด dash นะครับอาจจะสังเกตว่ามันจะมีลูกไฟเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันถูกไหมซึ่งลูกไฟอันนี้แหละมันจะสามารถทำ damage ได้นะครับผมแล้วก็มันจะวนรอบตัวเราไปแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะเปลี่ยนอาวุธหรือว่ากดโจมตีนะครับผมเพราะฉะนั้นด้วยความสามารถตรงนี้นี่แหละเราก็เลยจะเอาตัวเซโร่เนี่ยไปยืนให้มันโจมตีอัตโนมัติใส่รังผึ้งนะครับผมเราก็จะนั่งฟาร์มไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับซึ่งลูกไฟตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถเก็บได้ทั้งหมดห้าลูกนะครับมันมีสองวิธีในการเก็บด้วยกันนั่นแหละวิธีแรกก็คือกระโดด dash อย่างที่ผมทำให้ดูไปนะครับนี่นะแล้วก็วิธีที่สองนะครับก็คือเราไปเก็บเกตท่าไม้ตายให้ครบเนาะแล้วก็กดท่าไม้ตายของอาวุธเซโร่นะครับมันก็จะมีลูกไฟขึ้นมาให้ห้าลูกเลยแต่ว่าอันนั้นมันจะช้าเนาะเร็วสุดก็คือเรากระโดด dash เอานี่แหละนะครับนี่นะ dash ไปเรื่อยๆนะครับพอครบห้าลูกแบบนี้เราก็วิ่งไปจุด AFK ได้เลยเราอยากไป AFK ตรงไหนก็แล้วแต่สะดวกนะครับเราก็มาที่ใกล้ๆรังผึ้งนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะทำ damage ใส่นะแล้วเราก็อย่าลืมกดย่อด้วยนะครับสำหรับในคอมนะครับกดปุ่ม Z จะคือการย่อนะสำหรับมือถือนะครับผมก็ให้เข้ามาที่ตั้งค่านะครับแล้วมันจะมีปุ่มคำว่าหมอบอยู่นะครับให้เรากดเปิดก่อนทีแรกมันจะไม่กดเปิดให้นะครับใครที่อยากหมอบได้ในมือถือเนี่ยเราต้องกดเปิดก่อนนะครับอันนี้ในคอมไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่ว่าในมือถือเรากดเข้าไปดูเองได้เลยนะครับเหตุผลที่เราต้องนั่งแบบนี้เวลาฟาร์มน้ำผึ้งนะครับก็เพราะว่า ผึ้งมันจะโจมตีไม่โดนเราเนาะจะสังเกตนะครับว่าผึ้งมันจะแบบโจมตีอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะวืดนะครับมันจะไม่โดนแต่ถ้าเรายืนอ่ะเวลาผึ้งมันโจมตีเราจะโดน damage แล้วเวลาที่เรา AFK ไปอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็ตายนะเอออันนั้นมันก็แบบไม่ได้เนาะไม่ได้เพราะฉะนั้นเรากดนั่งนะครับผมอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถหาตี้มาช่วยได้นะครับเราประกาศในแชทโลกก็ได้แบบหาคนมาช่วยฟาร์มน้ำผึ้งอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีสี่คนนะครับแล้วก็ทุกคนมีตัวละครเซโร่ทั้งหมดเลยเนี่ยอ่าผึ้งมันก็จะตายเร็วขึ้นเนาะเราก็จะฟาร์มได้เร็วขึ้นนะโอเคทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราฟาร์มน้ำผึ้งมาพอใจแล้วใช่ไหมเราก็จะมาทำอาหารกันนะครับโดยจุดทำอาหารเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะซึ่งหุ่นยนต์ทำอาหารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆประตูวาร์ปนั่นแหละนะครับเราวาร์ปไปประตูวาร์ปอันไหนก็ได้นะมันก็จะมีตั้งอยู่ใกล้ๆนะครับแต่บางอันก็ไม่มีเนาะเออเราก็ลองวาร์ปหาดูนะครับผมซึ่งเมนูที่เราจะทำเนี่ยก็คือซุปบัวหิมะเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกซุปบัวหิมะนะครับเราสามารถกดเข้ามาที่คำว่าการสร้างตรงนี้ได้นะครับจากนั้นเราก็ใช้บัวหิมะนะครับหนึ่งต้นแล้วก็ใช้น้ำผึ้งสองอันนะครับผมอ่ะแค่นี้ก็จะได้สูตรอาหารมาแล้วแต่ว่าจะสังเกตว่าโอกาสสำเร็จในการปลดล็อกสูตรอาหารน่ะมันคือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ให้เราเติมน้ำโซดาตรงนี้เข้ามาก็ได้นะครับให้มันเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วทีนี้เราก็กดทำอาหารไปเลยแล้วมันก็จะปลดล็อกสูตรอาหารซุปบัวหิมะมานะครับแล้วเราก็จะสามารถคราฟบัวหิมะตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปนั่งผสมใหม่เนาะสำหรับน้ำโซดาที่ผมใส่เมื่อกี้นะครับเราสามารถซื้อได้จากคนขายอาหารตรงนี้นะครับให้วาร์ปมาที่ท่าเรือเบนเจตนะครับตรงนี้นะวาร์ปมานะครับวิ่งมาทางซ้ายมือมันจะมีร้านพิซซ่าฮอตอยู่ตรงนี้นะครับกดคุยกับพ่อค้านะครับนี่มันก็จะมีน้ำโซดาให้ซื้ออยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ซื้อมาเยอะๆได้เลยเอาไว้ไปผสมสูตรอาหารใหม่ๆเนาะแล้วก็นอกจากซุปบัวหิมะแล้วเนี่ยน้ำผึ้งมันยังเอาไปผสมเป็นสูตรอาหารอื่นๆได้ด้วยนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เราเนาะว่าเราอยากปลดล็อกหรือเปล่านะครับถ้าอยากปลดล็อกก็ลองไปดูคลิปที่ผมสอนปลดล็อกสูตรอาหารละกันนะครับอันนั้นจะมีบอกอยู่นะครับแต่หลักๆแล้วส่วนใหญ่ก็คือจะทำแค่ซุปบัวหิมะเนาะเพราะว่าเอาอาหารเพิ่มเลือดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆเนาะแนะนำมือใหม่ที่ยังงงอยู่นะครับว่าเราควรจะเอาน้ำผึ้งเนี่ยไปทำอะไรหรือว่า AFK เพื่ออะไรนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปผมจะมีอะไรมาแนะนำอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ